สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ก็มาทุกวันนะครับช่วงนี้ก็ขุมทรัพย์ผมก็ หายากบ้างนะครับ หาได้จำนวนไม่เยอะบ้าง แล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะ นะครับ ฉะนั้นนะครับ บางทีมันก็เหมือนกับเป็นการ เขาเรียกว่าไงล่ะเป็นสีสันอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับในการเล่นพระ แต่ก่อนหาง่ายกว่านี้ครับแต่ก่อนพระจะหาง่ายกว่านี้ อย่างนี้รู้สึกว่าทำไม หายากยาก <laughs> นะครับราคาก็ เนาะบางทีก็เอาจนแบบสู้ราคาไม่ไหว จริงๆไม่มีคำว่าสู้ราคาไม่ไหวหรอกครับแต่ปัญหาคือว่า อย่างเรา ถ้าเราต้องการออกตัวต่ออย่างเงี้ย นะครับคือถ้าราคาแพงมากเราก็ ไปต่อไม่ได้นะครับ มันเป็นเหตุผลทำให้เรา เอ่อซื้อพระที่ราคาแบบ แรงๆเนี่ยนะครับไม่ไหว นะ ฉะนั้นนะครับ แต่ก็กลุ่มลูกค้า หรือว่าเซียนพระแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน บางท่านมีลูกค้ามือหนักนะครับบางท่านก็มีลูกค้ามือหนักเชื่อใจ ซื้อใจกันนะครับก็ กล้า ซื้อแพงอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวผมลูกค้าไม่ได้มือหนักอะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยเล่นตามสไตล์ นะครับเล่นตามสไตล์มันก็เลยทำให้ เราเขาเรียกว่าไงล่ะ หาของยาก นะครับก็เลยทำให้เราหาของยาก นะฮะ เพราะว่า ซื้อแพงมากเราก็ไม่ไหว <laughs> ไม่มีใครซื้อต่อ <laughs> นะครับก็เหมือนเดิมแล้วครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า ทุกอย่างเป็น องค์ประกอบทั้งนั้นแหละ นะครับในการเล่นพระในการดูพระ อ่าไหน มาดูกันนะครับวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะฮะ ก็ เอ่อ หลายๆท่านจะเห็นนะครับพวกพระมีบัตรมีใบอะไรพวกนี้ นะครับพวกพระมีบัตรมีใบคำว่าพระมีบัตรเนี่ยนะฮะก็ ผมคือมันคือเขาออกกันเนี่ยนะครับ ออกกันก็หลายที่นะครับหลายที่หลายหลายบัตรนะครับก็เอาที่เราแบบเราออกแล้วเราสบายใจอะนะครับออกแล้วเราสบายใจ นะครับ อันนี้ก็ของคนชมรมคนบันทึกภาพ นะครับของนี้ก็ของชมรมคนบันทึกภาพนะฮะผมก็ได้มา ห้าใบ นะครับก็บางครั้งก็เหมือนกับว่า ซื้อความสบายใจอะครับ ซื้อความสบายใจว่าพระที่เรา เช่ามาซื้อมาเนี่ยนะครับได้ผ่านการพินิจพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะอะไรประมาณนั้น นะครับ เนาะก็เหมือนกับว่าเรา เราให้ท่านอื่นเขาดูให้เราแล้วส่วนหนึ่ง นะครับมันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับก็ทำให้เราสบายใจขึ้น เอาไหนมาดูกันนะครับไหนมาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาให้ดูบ้าง นะครับ ก็ นี่เป็นเต่า นะครับนี่เป็นเต่า เต่าหลวงปู่หลิว นะครับ นะฮะปลดมีปลดหนี้นะครับก็ ก็ต้องพูดตรงๆเลยฮะคือ เรื่องเมตตามหานิยมเนี่ย นะครับ เต่าเนี่ยนะฮะจะเด่นเกี่ยวกับด้านไหนฮะอายุยืนยาวเมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองความร่ำรวย นะครับสังเกตไหมครับทำไมเต่าหลวงปู่หลิวนี่แพงๆนะครับเล่นกันแพงมากเลยนะ แล้วก็มีอีกหลายๆเกจิอีกหลายๆคณาจารย์นะครับที่สร้างเป็นรูปเต่าเหมือนกัน นะครับชาติหนึ่งพระพุทธเจ้าก็เคยเกิดเป็นพญาเต่าเรือนเหมือนกันนะ นะครับเคยเกิดเป็นพญาเต่าเรือนฉะนั้นนะครับเต่าเนี่ย นะครับพุทธคุณเนี่ยนะครับในเมื่ออายุยืนยาวได้ก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะครับแล้วยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยม นะครับยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมด้วยนะครับโชคลาภเงินทอง นะครับนี่เป็นเต่า นะครับ เหรียญพญาเต่าเรือนนี่แหละนะครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว นะครับได้มาองค์หนึ่งนะครับเขาก็ เขาก็มีบัตร มีบัตรของเขามาใบหนึ่งอะแหละ นะครับเขาก็มีบัตรของเขามาใบหนึ่งอะแหละผมก็ เช่ามาตาม ตามกำลังผมนั่นแหละ นะครับเพราะว่าบางทีก็เราก็ เห็นเราก็ต้องเช่านะครับบางอย่างเห็นเราก็ต้องเช่า นะครับ นี่ฮะนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อทองสุข นะครับพิมพ์สะดือจุ่นเห็นไหมฮะสะดือจุ่น นะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อทองสุขนี่ท่านจะเป็นบล็อกประกบนะครับถ้าเป็นโซนโซนพวกโซนเนื้อผงแบบ ไม่ได้จุ่มรักคุกรักพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ช่วงแบบน่าจะประมาณสักปี ปีท้ายๆนะครับน่าจะอยู่ประมาณปีท้ายๆนะครับท่านสร้างเยอะนะหลวงพ่อทองสุขท่านสร้างเยอะ นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าปิดตานะครับสะดือจุ่นเลย นะครับหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง นะครับเนื้อหามันนะนะครับนี่เป็นบล็อกประกบพวกนี้เป็นบล็อกประกบสังเกตนะครับพระทางวัดสะพานสูงเนี่ยนะฮะ นะครับเขาจะเป็นบล็อกประกบนะจะเป็นบล็อกประกบ นะครับปิดตานะครับพุทธคุณปิดตานะครับเมตตามหานิยมโชคลาภ นะครับสิ่งไหนไม่ดีไม่เอาฮะเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะครับแล้วยังเด่นเกี่ยวกับด้านเงินทองโชคลาภเงินทองความร่ำรวยด้วย นะครับพระปิดตาเนี่ยนะครับเอาแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเข้ามาหาตัวเราเนาะนะครับพระปิดตา นะฮะ <coughs> ผมได้ตะกรุดมานะครับ ผมพูดตรงๆเลย ในส่วนตัวผมผมดูไม่เก่งหรอกฮะตะกรุด นะครับแต่ เขาบอก เอ่อเซียนใหญ่บอกผมว่านี่คือตะกรุด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับจังหวัดสมุทรสาคร นะครับเขาเรียกว่าตะกรุดสาริกา หลวงพ่อสุดนะท่านเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ เก่งเนาะนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับหลวงพ่อสุดเนี่ยนะครับหลวงพ่อสุดท่านเป็นอาจารย์ตีใหญ่ นะครับท่านเป็นอาจารย์ของตีใหญ่ นะครับฉะนั้นนะครับชื่อเสียงท่านเนี่ยโด่งดังมากยันตะก้อ นะครับยันตะก้อเนี่ยนะครับใครๆก็ต้องรู้จัก นะฮะใครๆก็ต้องรู้จัก นะครับแล้วท่านก็สร้างวัตถุมงคลหลายอย่างนะครับ สร้างวัตถุมงคลหลายอย่างเหมือนกันนะฮะ เหรียญที่โด่งๆดังๆรุ่นแรกก็ว่ากันเล่นกันเป็นหลักแสนเหมือนกันนะนะครับเล่นกันเล่นกันแพงเหมือนกัน นะครับเนาะแต่ผมก็ไม่มีหรอกนะครับผมก็ไม่มีหรอกเพราะว่า บางทีไปเช่าสู้ราคามากก็ไม่รู้จะไปปล่อยให้ใครต่อเหมือนกัน นะครับก็เลยเอาเท่าที่หาได้นะครับนี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นะครับสวยดีอ่ะนะครับส่องแล้วมีธรรมชาติความเก่าตะกรุดเนี่ยนะฮะสายตะกรุดเนี่ยนะครับ เด่นยังไงครับสายตะกรุดนี่เด่นเกี่ยวกับด้านคงกระพันสายเหนียว นะครับตะกรุดนี้ก็สายเหนียวนะครับ เราจะเห็นในหนังนะเห็นไหมฮะเห็นในหนังเวลาเขาคนคนสมัยก่อนเวลาเขาจะออกรบอะไรประมาณนี้เขาห้อยตะกรุดคอเลย เอาตะกรุดห้อยคอเลยไหมครับตะกรุดโทนนะนะครับสายเหนียวฮะเวลาออกรบนี่ก็ ฟันแทงไม่เข้านะครับฟันแทงไม่เข้าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ พิสูจน์ยากนะครับเป็นเรื่องที่พิสูจน์ยาก นะครับฉะนั้นนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับก็จะพูดกันตลอดเลยนะครับนี่เป็นตะกรุดสาริกานะครับตะกรุดสาริกาหลวงพ่อสุดพระกาหลง นะครับ สวยดี นะฮะ ส่วนนี้ นี่เป็นเหรียญ พ่อทั้งคาย นะครับนี่เป็นเหรียญพ่อทั้งคายพ่อทั้งคายวาจาสิทธิ์ ก็จะมีปีศูนย์ห้าปีหนึ่งศูนย์อะไรก็ว่ากันไป นะครับพ่อทั้งคายเนี่ยท่านเป็น พระเกจิที่ นะครับ คือฟังแค่ฉายาท่านนะครับพ่อท่านคายวาจาสิทธิ์เราก็รู้แล้วว่าท่านพูดยังไงนี่ก็ต้องเป็นไปตามนั้น นะครับฉะนั้นก็ คนพื้นที่นะครับ ค่อนข้างที่จะหวงแหนค่อนข้างมากนะพ่อตังคายนี่ นะครับราคาพระก็เล่นกันราคาแพงน่าดูเหมือนกัน นะครับเนาะ นะเหรียญพ่อตั้งคายก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าใช้ นะครับผมก็ได้มาบ่อยนะครับก็ได้มาบ่อยอยู่ นะครับ แต่ก็บางทีก็รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ นะครับรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่นี้ก็เขียนว่าพระธาตุพระธาตุน้อยเพราะทั้งคล้ายนะครับเนาะปีศูนย์ห้า นะครับเพราะทั้งคล้ายวาจาสิทธิ์ฮะนะครับเหรียญสวยดี นะครับ เหรียญก็สวยดี <coughs> โอ้นี่ขุนแผนพิมพ์เล็กลืมให้ดูไปผมได้มาบ่อยนะขุนแผนพิมพ์เล็กนี่ นะครับขุนแผนพิมพ์เล็กหลวงปู่ทิม นะครับขุนแผนพิมพ์เล็กหลวงปู่ทิมนะครับพวกนี้เป็นเนื้อผงพายนะฮะพวกนี้เป็นเนื้อผงพาย นะครับเมตตามหานิยมนะครับหลวงปู่ทิมเนี่ย นะครับเมตตามหานิยมนะฮะ ฉะนั้นนะครับ ผมถือว่าพระหลวงปู่ทิมก็เป็นอีก เกจิเกจิหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงนะน่าใช้ น่าใช้น่าห้อย นะครับพระเครื่องหลวงปู่ทิมเนี่ย เพราะว่า พระของท่านนี้ค่อนข้างที่จะเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมนะครับมีเรื่องมีอะไรเหมือนจะมีใครมาบอกให้เรารับรู้ล่วงหน้าก่อนอะไรประมาณนี้ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางเมตตาแหละสายเมตตานั่นแหละนะครับนี่เป็นขุนแผน นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิม นะฮะ สวยดีนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็ก นะครับ ส่วนนี้เป็นตะกรุด นะครับตะกรุดหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว อย่างนี้โซนอย่างนี้นี่ตีทางหลวงปู่เจือนะครับ นะครับโซนอย่างนี้นี่ตีทางหลวงปู่เจือนะฮะ เพราะว่า เอ่อ พวกนี้จะเป็นเขาเรียกว่าตะ ผมไม่แน่ใจว่าเขา เขาเรียกเป็นตะกรุด ตะกรุดพยัคฆ์จินดามหาเวทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่เนี่ยอย่างงูผมรู้แน่ว่าอย่างนี้คือตะกรุดของหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว นะครับอย่างนี้แหละฮะเป็นอย่างนี้แหละนะครับพอกพอกอย่างนี้แหละ นะครับพอกอย่างนี้แหละ นะครับก็อยู่ประมาณสัก ปี ปีห้าห้าห้าหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว นะครับตะกรุดหลวงปู่เจือนี่ก็ สายนี้ก็ค่อนข้างที่จะเมตตานะนะครับสายเมตตามหานิยมนะหลวงปู่เจือนี่ นะครับหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือนี่ นะครับแล้วถ้าสามดอกนี้ผมได้มาสามดอก นะครับ สามดอกนี้นี่ นะครับเก่า นะครับเซียนใหญ่บอกว่านี่ของหลวงพ่อปาน <laughs> ผมพูดตรงๆผมไม่รู้หรอก นะครับเพราะว่า เพราะว่าพวกนี้เขาจะเป็นแบบคนเล่นทางทางนั้นนะฮะแต่คือพอถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเขาบอกเรามา คืออย่างน้อยนะครับเราไม่รู้เราก็ต้องมีเอียงไปทางที่เขาพูดบ้างนะครับนะครับแต่ผมส่องดูเก่าดี ผมส่องดูเก่าดีฉะนั้นก็ก็คงต้องตีตามเขานะครับก็คงต้องตีลงทางหลวงพ่อปาน นะครับเหมือนเขาน่ะนะครับพวกนี้เป็นตะกรุดสาริกาเหมือนกันนะครับดอกเล็กๆดอกไม่ใหญ่ นะครับดอกเล็กๆดอกไม่ใหญ่ นะฮะ ก็ฉะนั้นก็ บางครั้ง นะครับผ้าที่เราได้มาเนี่ย นะครับหลายๆอย่างนะครับ ผมก็จะพยายามเอามาให้ดูนะครับนี่เป็นเหรียญ รุ่นชินบัญชร นะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด นะครับ วัดใหม่สำราญนะก่อร้านจังหวัดชลบุรีนะครับก็หลวงพ่อฟูบางสมัครหลวงพ่อฮกปลุกเสก นะครับได้มาสองเหรียญพร้อมกล่องเดิม นะครับได้มาสองเหรียญเป็นเหรียญเสมาปู่ทวดนะครับลงยา นะครับลงยากี่สีลงยาสามสี นะครับสวยดีนะนะครับสวยดี นะฮะนี่ก็อะไร นี่ก็เสมาเหมือนกัน แต่นี่เป็นเสมาปู่ทิม นะครับเสมาปู่ทิม นะฮะพวกนี้เป็นพระ พระใหม่นะครับแต่พระใหม่ก็บางทีก็ บางท่านก็ชอบนะครับบางท่านก็ชอบแต่ส่วนตัวผมผมก็เล่นได้หมดแหละนะครับแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบเล่นพระเก่า นะครับเป็นคนชอบเล่นพระเก่า นะฮะฉะนั้นก็ เราก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ชอบของเก่าซะเป็นหลักนะครับชอบของเก่าซะเป็นหลัก นะวันนี้ก็ได้พระมาสักจำนวนหนึ่งก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับก็ เอามาพอให้ชมกันนะครับเอามาพอให้ชมกันพอได้มาพูดคุยกัน นะครับ เดี๋ยวดูต่อไปว่าผมจะได้อะไรมาเพิ่มเติมยังไง นะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ คลิปหน้าก็ มาเจอกับผมใหม่ อย่างไรแล้วนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตาม นะครับ นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผมฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปของผม นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ คลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ